เออ
เฮ้ย ลุกจับใจ
โอ้ย เหี้ยเพลงดังที่ไหนอ่ะขอเพลง
พี่พี่มานี่มา
โอ้ยเหี้ย
มานี่
โอ้ เพลงไม่ก็ดังที่ไหนอ่ะ
เบาเบาเพลงดิโอ้ยเหี้ย
ไป ไปไปไป
แล้วนี่คืออะไร
โอ้
เออ
ย
เอา
เอาไอ้เหี้ยพี่สีตก โอ้ยตกตกตก
อ่า สมอ้าวอ้าว
โอ้ยเหี้ย
โอ้ ไอ้
โอ้ยวางตรงบอตตอมเนี่ย
เออ
กูตายเลยกระดูกหัก
เออ
เฮ้ยนี่เลย อ๋อ
อันนี้ต้องเอากล่องขึ้นมาอ่ะลองชิวๆเนี่ย
เอ ไปนู่นเลย
นี่อะไร
เอ้ย
เฮ้ยเหี้ย
เนี่ยเอ้ยมึงกดไปดิอ่ะเออผ่านเลยอ่ะผ่านเลยอ่ะ
ไป
เอา เอาผ่านเลย
เอ้ย
โอ้โหนี่ไงนักปีนสิมันต้องปีนเก่งเลย
วี วี
โอ้
วี
วัว
เฮ้ย
วัวโอ้ โอ้โอ้
อ้าว
ตก
อ้าว
ไม่เป็นไร
วี
อ้าว
วี
โอ้ยเหี้ย
เออ เดี๋ยวไป
เฮ้ยผมชนะแล้วผมชนะแล้ว
เดี๋ยวไป ดูหนังดีกว่าไหม
ไปไป
ไปดูหนังกันดีกว่า
ผมชนะแล้ว
เออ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 
ไม่ไม่เข้า
โอ้ยสัส
เออตอกตอก
ปิดแม่งปิดแม่งไม่เข้า
เออย่า
เฮ้ยนี่เหวมีอะไร
โอ้ยโอ้ยสัส เฮ้ยเหี้ยจับนกแม่งไอ้เหี้ย จับนกแม่งไอ้เหี้ย
ไปแล้ว เย้กูเปลี่ยนแบบแล้ว
ปิดแบบเลย อุ้ยกูตกลูกดิ
โอ้
สัตว์
สลบเลย
ไอ้นี่คืออ๋อ
ดึงไหม
อ่า
อ๋อ
จะดึงทำพี่อะไร
เออ
นี่ดึงทำไม
เออ
มึงจะดึงทำไมวะ
จ่ามันทำไม่ได้หรอก
ทำได้
โอ้
มันทำไม่ได้
ยหัวกู
อ๋อไม่แตกวะ
เฮ้ยถังน้ำผึ้งถังน้ำผึ้ง
เอ๊ะ
ไอ้พี่อย่าแย่งถังน้ำผึ้งผม
โอ้ย
อือ
เอ้ย
ย่า
เอ้ย เอ้ยจับผิด
โอ้
อู้อู้
เออ เออแมคโครกูขับเองมา
ไอ้ตรงแมคโครเนี่ยชิบระวังด้วยเหี้ย โยกมันดีดิ
อ้า
เออ
อ้า
เฮ้ย เฮ้ยจับได้แล้วจับได้แล้ว
อ๋อจับแมคโคร
เออเนาะไป
เอา
นั้นนะ
เอาแมคโครไปโยกโยกพังกำแพงนี่นะวะ
วันนี้
อ๋อ
กำแพงอ๋อกำแพงนั่นนี่
โอ้ยเหี้ย
วันนี้ วันนี้
เห็นว่าแต่ก่อนโยกนะกูขอเกาะเลยเกาะเลย
อ้า
อือ
ไปเลยแล้วโยกเลยโยกเลย
อือ โยก โยกโยกไงวะ
เอาเรียนเอาฟิสิกส์ ที่เรียนมา
อือ
ฟาดฟาดกำแพงนั้นไป
อือ
เอออีกที
ถอยว่าถอยไปละ
อีกอีกอีกออีก
อุ้ย
เวียนสุดไอรีมึงหยุดดิ
ก็
เออไม่ถึงไอ้สัตว์มึงหยุดดิอ๋อ
เย่เย่เย่
โอเค ไป
กลับไปกลับไป
นี่อะไรนะวะมึงแต่งเป็นมึงเบียวทหารทำไมวะ
เอ้ยอย่าอย่าอย่า อย่า
ไอ้โยกไป สุดแล้วเนี่ยวะ
อย่า
มึงตกของกูวะ
โอ้ยเฮียเลยเลยเลยเฮียเอ้ย
เอ้ยอย่าอย่า อย่า
<laughs>
อ๋อ
ที่ด้วย
ไม่ ไม่
ไปเลยเฮีย
ไอ้ เอ้ยช่วยด้วยพี่ทีเอานี่ไม่ช่วย
โอ้ยเฮียเลย มันเอาออกไงวะเนี่ย
เอา
อ๋อเหี้ย้
โอ้ยเฮียโอ ย
อ้าว
นี่เอาหินไปทุบกำแพง
เอาไง
ไหน
อ๋อ
คนละไม้คนละมือ
ไม่ตายได้ไง
อืม
อืมไปแล้วไปแล้วอย่าจับกู
เอาเฮีย กำแพงมันพังเนี่ย
อย่าจับ
อ๋อแผ่นไม้โอ้
เอ้ยเกียร์ตีเนี่ย
อ้าวยกยก
เอาเจอกันยก
ยก
ยก
มันหยิบยังไงอ่ะมันกดย่อหยิบยังไงอ่ะอ๋อ
เออคนละมุมดิคนละมุมสองคนเอา
โอ้ยเฮีย
ไอ้เหี้ยพวกมึงเคยยกพวกมึงเคยยกยกเขากันจริงไหมวะ
ไปอีกมุมเลย
เนี่ย อืมสองคนนะมุมสองคนนะอ๋อ
อ๋อ
เออ
อ๋อ
เอ้ยมา
กดก้มยังไงอ่ะ
อือ
โอ้ยเฮีย
อือ
เอ้ย
เออเออ
เออ
เออ
ขึ้นด้วย
เฮ้ย เฮ้ย
ไปเร็ว
อ๋อ
จ้าไปเร็ว
เฮ้ย
ใกล้ถึงแล้วปล่อยเลยคราวนี้ปล่อย
เฮ้ย
แก
นี่กระดาษที่เราค้างคาไอ้เหี้ยนี่
โอ้
สักหน่อยมาสักหน่อยมา
เออ
เฮ้ยจิตผมขอ
บิน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยตาย
ทำหน้าที่นี้
บิน
เหี้ย
ขึ้น
ปีนขึ้นไปดิเออ
เออ เออเออเอา
โอ้ ยโอ้ยเฮียเลยไอ้สัตว์โอ้ยอ๋อโอเครอดรอดรอด
เออโอเค ไปละ
เอาไปได้ไงอ่ะ
เฮ้ย
เดี๋ยวกู
วะ
เอ้ยทำอะไร
เออ
<laughs>
นี่จาดู
เออ
เออ
เหรอ
เฮ้ย
<laughs>
ตก โอ้ตีพี่มิกเหนื่อย
อา
ไอ้เหี้ย
ตี
อืม
แฉลงตีหัว
อ๋อ
เออ
พี่ลีมาเร็ว
โอ้ยเฮียเอาเลยไอ้สัตว์โอ้
เอาเฮ้ย
อืมอืม
อื้อ
โอเค
อื้อ
กูต้องจับตรงนี้ปุ๊บจับตรงนี้เสร็จแล้วก็นี่ไงเออยืดมือยืดมือคนลอยครับ
เออสวยสวย
เลยจับมือกู
ยื่นมือ
จับมือกู
ไม่รู้ถามพวกนี้
จับมือกู
เอา
มันอยู่ตรง
เออ
เออ
custom อะ
แล้วกูไป
แล้วอะไรต่อ
หนึ่ง
มามา
แล้วก็โหลดมั้ง
ไปหนึ่งนะ
ซีซีซีโหนโหน
หนึ่ง สอง สาม
เออโหนโหน
นี่ไง thank you มิกเอาตัวไหนดีอ่ะ
คือติดเที่ยเลยวะ ติดหัว
เดี๋ยวมึงเอามือมึงเอามือ
แล้วแต่เลย
เอามือมึงจับมือกูก่อน ยืดมือจับมือกูก่อนข้างนึงไอ้เหี้ยจับเท้าเท้ากูไอ้สัส
เฮียนะว่ากวนตีนเนี่ย
มือกู ยืดจับมือกูข้างนึง
เออ
มากเลยอ่ะไอ้
ยืดมือ
เออ
เหี้ยจับยังไง
ไอ้เหี้ย
เออ
มันเพื่อนไงวะ
เออเออไอ้เงี้ย เอ้เขา
จอยอะ
มึงก็โหนมึงก็โหน
เหินอยู่เหินเหินเหิน
เฮ้ย
จอยเซิร์ฟมาเลยอะ
เฮ้ยสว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 ย
ไอ้เหี้ย
ปีนขึ้นปีนขึ้นพี่ซีปีนขึ้น
จับขึ้น ขึ้น
ไอ้เหี้ยเต้นเต้นอื้ออื้อเต้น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 
ตี ตีเร็ว มึงยืดตีเร็ว
มึงเข้าเซิร์ฟผ่าน Steam เลยยศเนี่ยเดี๋ยวกูเชิญ
เออ
เอ้ยจับขาทำไม
เรามึงยื่นมันไปหยิบมันดิไอ้สัสมึงยื่นมือไปจับดิ
เป็น พยายามพยายามอยู่พยายามอยู่อุ้ยมาสิ
เออ
อุ้ยเอ้ยเอ้ย
อ๋อ
เอาล่วงลงไปทั้งคู่อ่ะ
ยายช่วยด้วย ยาย
ไอ้เหี้ยลอยไปเลย
เร็วพี่ซีใช้แรงพี่
กูช่วยเองนะวะ
มาเร็วขึ้นมา
อยู่
กูจะโอ้ย
เฮ้ยพวกมึงอยู่ไหนกัน
เอ้ยเอ้ยได้แล้วได้แล้วขึ้นมาพี่ซี
โอ้ยเฮีย
อย่าจับไปปล่อยมือ
อย่าจับหินอย่าจับ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
มึงอย่าจับก้อนหิน
มึงอยู่ไหนกันเนี่ย
อันหนึ่งยุทธเรากำลังช่วยซีอยู่ขึ้นมาขึ้นมา
ขึ้นมา
เอ้ย
อ๋อแต่ว่ามึงอย่าจับมึงอย่าจับตรงนั้นดิจับกำแพงเออ
อุ้ยขึ้นมา
ไปได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เอาเห็ดหรือไงเนี่ยโอ้
ขึ้นมา
จะได้จะได้แล้วจะได้แล้ว
ย ต้องรับ
โอ้ยเฮียเลยนี่โอ้
เฮ้ย
อยากล่วงเหมือนกัน
โอ้ยกู
เด้อ
เออเร็ว เร็วจะจับมือผมอยู่ใช่ไหม
จับอยู่ไปดิ
เออ
หมดมาเลยไอ้เหี้ยแม่ง
โอ้ย
อุ้ยจับมือ
ยืด
อันนึงยุทธ
จับมือจะ
กูอยากให้มึงกูอยากให้มึงเห็น
เราอยู่จุดเริ่มต้นยุทธตอนนั้น มัน checkpoint ไป
ไอ้ยืด
อย่าเพิ่งเลือก
ตรงนู้นเลยเนี่ย
มันใช้เมาส์เดินเหรอเพื่อน
ไอ้ยืดเห็นกูยืดเห็นกูกลัวยืดโอ้ยเบสซี่
ไม่ใช้เดิน WADS เหมือนเดิมอะ
เออ เออมิกมันก็เห็น
ไม่แต่พวกมึงต้องใช้เมาส์ใช่ปะ
เร็ว
มิกตัวคอมก็เห็นทุกคนนี่มิกนะ
เวลาเออใช่ใช่ใช่ใช้เมาส์คลิกคลิก
มึงอย่าจับแม่ง
คลิกค้างไว้อะ
มิกมึงเอามืออีกข้างจับกูเออ ดึงไปดึง
อือ
เฮ้ยได้ได้ได้
อือ หยุดหยุดจับไว้
อย่า
เป็นสี
ได้ไงอ่ะ
จับไว้
ช่วยกูช่วยกูช่วย
เฮ้ยโรนัลโด
กูไม่เซฟเลยกูไม่ได้โรนัลโด กูจะเล่นกูจะเล่น
เดี๋ยวสิ
อย่านะ
เออ
กูจะเล่น
อย่านะ
โอ้ยโอ้ยเหี้ยแม่ง
เอามือเออ
ตัวไม่ได้ว่าดอทเกียร์ซี
สี่คนแม่งเอาแรงคนเดียวไม่ได้เรื่องไงวะเหี้ย
ไอ้ไอ้
เออ
ได้
ไอ้
ขึ้นมา
ได้
ไอ้
นี่ตีตัวมือเออ
อะไรนะ
เออจะได้แล้วจะได้แล้วจะได้แล้วเออ
ไอ้ใจเย็นใจเย็น
เอาไปเกี่ยวในเหี้ย
อ๋อ
โอ้ยเหี้ย
เอ้ย เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เฮ้ยอย่าจับกูอย่าจับกูกูจะเกี่ยว
ปึ๊บ
เออ
เดี๋ยว
เดี๋ยวซีเลี้ยงให้มากนะบอกเลย
อย่าซีเลง
ปึ๊บมันเกี่ยวไม่ถึงอะ
กระโดดดิ
เดี๋ยวผมกระโดด เฮ้ยเฮ้ยว้าว
กระโดดเลยสิกระโดดเก่งเลย
ตีโดดโดดโดด
เฮ้ย
ปึ๊บ
กระโดดเลยสิกระโดดเนี่ยแบบนี้
กาเซ่ซีกาเซ่
ปึ๊บมาเดี๋ยวเอาใหม่นะเอาใหม่นะ เอา
เออ
เอ้ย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 
ชิบหายแล้ว
เอ้ยเหี้ย
เหี้ย
เล่นอีท่าไหน
ไอ้สัตว์
ตกคู่เลยตกหมดเลย
ขอโทษ
เฮ้ยเอาผมถึง
เอาใหม่
เอา
เอา
เออ
ว่าแม่งถึง
เอาผมถึง
เอาถึงเหรอ
ถึงว่าโดด
บอกแล้ว
โอเค
เอ้ย
โอ้ย
ขอโทษ
อย่า
เฮ้ยเยี่ยพี่จี
ลองจับข้างใต้
ข้างใต้ต้องจับด้วย
ไปเลยนะ
จับด้วยเลย
มันต่ำเกินไปเนี่ยขอจับไหมต่ำเกิน
เออไม่ต้อง
เออเนี่ยเร็วเร็วเร็ว
เร็วเร็วเร็วหน่วยพิเศษเนี่ย
เข้าไปเลย
มึงทำเหมือนหน่วยรบพิเศษดิ เออเนี่ยมาแล้วมาแล้วเดี๋ยวพิเศษมาแล้ว
ไม่ คนดำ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 
เออ
ไปแล้ว
เออ
โอ้ยโย
ลากก่อน
ลงไป
ไม่ระวังของเราไว้
เอาได้แล้ว
โอ้ย
เอา
โอ้ยโอ้โหเหี้ยนี่
โอ้ย
โอ้ยแบบเหี้ยเนี่ย
โอ้ยเมียแม่ไปเรืออย่าพุงนี้ไอ้เหี้ยกูพอก่อนเนี่ย
มึงกดคลิกซ้าย คลิกซ้ายคลิกซ้ายค้างมันการยกมือ คลิกซ้ายคลิกขวายกมือมันยกมือสองข้างเวลาเอา ยกมือสองข้างแล้วมึงก็ อ่ะแล้ว
โอ้ยเหี้ย
การจับก้าวมันเป็นการจับก้าวอ่ะมันเป็นการจับ แล้วพอมึงจับปุ๊บมึงก็ลากคนตกลงมา ครบยังครบยัง1 2 3 4 5
โดนแล้ว
ไปแล้วไปแล้วลาก่อน
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยนาวารอก่อนมันมีคันเดียว
ไอ้เหี้ยนี่มาเลย
นาวารอก่อนมันมีคันเดียวไอ้สัตว์
ว้าว
เอาไอ้เหี้ยแล้วไอ้เหี้ยโอ้ยเหี้ยเรือล่มไอ้สัตว์อะไร
แล้วมันกดแล้วมันจับของยังไงอ่ะ
กดก็กดไปแต่ที่ตัวมันอ่ะไปแต่ที่ตัวมันแล้วก็มันก็จับแล้ว
เฮ้ย
อะไรนะก้าวกดคลิกซ้ายขวาคลิกซ้ายคลิกซ้ายขวาพร้อมกันเนี่ย ไอ้เหี้ยโอ้ยเหี้ย
ไอ้ตีพูดก่อน
กดเริ่มใหม่ดิเริ่มใหม่ดิ
มันจะเป็นการจับค้างไปเลย
ไป พายเรือพายเรือ
โอเคพายมันจับยังไงทำยังไง
นี่มิกเนี่ยพายเรือไหม
นี่
พายเรือ
พายเรือ
ไป
เรือ ไอ้เหี้ยเราทำเหี้ยอะไรเลยเราดีเว้ย
เอ้ย
โรฮิงญา โรฮิงญา
เว้ย
ไปเว้ย เฮ้ยเราที่แพ้เราที่แพ้ที่ยากอันนี้ยาก
เดี๋ยวต้องปรับใบเรือป่ะ
เดี๋ยวตอนนี้ต้องอันนี้ต้องถ่วงน้ำหนักดีๆด้วยมั้งเนี่ย
โอ้โห
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเรา
เรือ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 เฮ้ยระวังระวัง
ไปข้างล่างไปข้างล่างไป
ไกซิเกโร
ระวังระวังไอ้เหี้ยคุณเร็ว
เฮ้ยถ่วงเรือถ่วงเรือหน่อยถึงเรือหน่อยถ่วงเรือถ่วงเรือไอ้ก้าวมาดิ เฮ้ยถ่วงสิวะ
มึงพวกมึงทำแบบกูแล้วเข้า
อะไร
ทำแบบกูทำแบบกู
เฮ้ยเรือจะจมเลยสัตว์เอ้ย
ไอ้เหี้ยระวังเรือไอ้เหี้ยเฮ้ยรับระวังกันเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่วงถ่วงถ่วง
โอ้ยเหี้ยเรือเลย
ไปเดินไปเดินไปเดินไปจับใบเรือจับใบเรือโอ้ยเหี้ยเอ้ยถ่วงดี
เราไปตรงนู้น ไปตรงนู้นให้ได้
กูวิ่งแบบกูช่วยกันทำแบบกู
ทำไมวะ
โอเคโอเค
เรือเร็วเรือเร็วเหี้ย
เออเออได้อยู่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 อย่าปล่อยนะอย่าปล่อยนะ
เอาเรือกระโดดเรือ
กระเดาเรือกระเดาเรือเออนั่นแหละนั่นแหละเฮ้ยเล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 ยเออนั่นแหละไป
เฮ้ยช่วยกันดึงพวกมึงช่วยกันดึงช่วยกันดึง
อ่ะดึงเรือดึงเรือก่อนครับแป๊บนึงดึงเรือก่อนดึงเรือก่อน
จ่าดึงด้านล่างดิจ่า
ไอ้ก้าลงมาเหี้ยถ่วงน้ำหนักไอ้สัส
เออ
จ่าดึงด้านล่างดิ
เฮ้ยได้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  มาแล้วมาแล้ว
เออได้ได้ได้ขึ้นเรือเหี้ยขึ้นเรือ
กูว่ากูคือเวลากู
เฮ้ยอย่าเพิ่งขับเรือสิวะ
ฮึบฮึบ ไอ้เหี้ยเอ้ยปีไม่ได้ทีวะ
กูต้องดันเรือ
เฮ้ยจับหน่อยเพื่อนเออ
ฟิช
กูคิดว่ากูเริ่มเข้าใจบางอย่างแล้วพวกมึง
อะไร
จับแขนมันนะว่ามึงปล่อยมือก่อนมึงปล่อยมือก่อนมึงปล่อยมือก่อน
เออขอบคุณมากต้องกด
หันหน้าแล้วมือมันหลุดเนี่ย
มึงมานี่เลยมึงมานี่ มึงยืนอยู่ตรงนี้นะ แล้วมึงเดินมาหากู
เอา เอาไอ้เหี้ยแล้วขึ้นได้เฉยเลย
กูอยาก
ปั๊บปั๊บปั๊บ
โง่ไงควาย
ไปใจเย็นใจเย็นมาเดี๋ยวไปลองตรงอื่นเพราะว่าตรงเรือแม่งยากไอ้เหี้ย เรือมันยากไม่ใช่หรอก
แล้วมึงจะมาถ่วงกูละมือละ
คนนึงมาไหนวะ
ให้กูขึ้นก่อน
เอ้ย ไม่จะได้ไปไอ้ก้า
พี่ก้าวเป็นไรพี่ก้าวเป็นไรเป็นไร
เฮ้ยพวกมึงอยู่นิ่งๆดิ สามัคคีกันหน่อยดิสัส
โอเคโอเคโอเคเอา
ขึ้นมาเลย
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
หยุดมาเลยหยุดมาเลย
ฮึบฮึบ
โอ้ยไกลไปเหี้ยช่วยกูที
ขยับไปใกล้ๆขยับไปใกล้ๆฮึบ
ดันดันดัน
ได้แล้วได้แล้วดึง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 
ดึง
ไอ้
ไปไปไปดันเรือทางนี้ขับไปเลยไป
ไปไปไอ้เหี้ยจะไปไหนก็ไปตอนเนี้ย
เป็นไปเลย ไอ้ก้าวมึงอย่าไปยุ่งตรงนั้นเพื่อนมึงขับไม่เป็น
เดี๋ยวต่อก้าวมา
ขับดีๆดีขับดีๆดี
เฮ้ยขับไม่เป็นปล่อย
โอ้กูขับเองกูขับเองออกไปออกไปกูขับเองไอ้ก้าวออกไป
โอเค
เดี๋ยวทางนี้ก่อน
เฮ้ยเรือขนน้ำมันแล้วเปล่าวะ
อุ้ยอุ้ย
นี่
ติด
อ้าวเหี้ยแม่ง
ปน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  ปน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 
โซมาเลียไปก้าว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 เออเลยแหละไป
ปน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 
เรือแห่ค่ายเออ
ปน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 
เอาใหม่เอาใหม่
โอ้ย
ตรงนี้ก้าวตรงนี้เอาไอ้เหี้ยแม่งสูงไปไอ้สัตว์
หยุดเลี้ยว
โอ้ไม่รอเลยอ่ะ
เฮ้ย
เลี้ยว
เฮ้ยได้ด้วยโอ้ยเหี้ยแม่งเฮ้ยก้าวก้าวก้าว
คัน
ก้าวก้าวถอยสิถอยสิถอยสิมึงจะลงน้ำไว้
จานนั่นขวา
มาก้าวก้าวก้าวขึ้นกับเรือขึ้นกับเรือมาปีนมาเอาเหี้ยเอ้ยรอเกิดใหม่ก้าวเกิดใหม่เกิดใหม่เกิดใหม่เออมามามา ขึ้นมา ฮึบอ่ะอ่ะอ่ะ มองล่างมองล่างเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ ฮึบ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 
ไม่ขึ้นจับหัวกูจับ
อ่ะเอาไปถ่ายแล้วไปถ่ายแล้วไอ้เหี้ย เฮ้ยโอเคโอเคก้าวปล่อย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 ทุกอย่างปล่อยทุกอย่าง ปล่อยเลยปล่อยเลย
ไม่ช่วยกูสิ
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
ตีชู
ไอ้เหี้ยโอ้ยเหี้ยเลยเลยสัตว์โอ้
ตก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 
โอเค อ่าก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 า
กูคืออีกร่างของมึง
ที่มีสื่อดีนะ
ตัดเรือไหลอีก
อ๋อ
ตัดช่วยกูดิช่วยกูดิ
ไอ้เหี้ยกูช่วยยุดเองเนี่ย
อ๋อ
แล้วพวกมึงลงไปทำอะไร
เฮ้ยเดี๋ยวกูช่วยเดี๋ยวกูช่วย
โอ้ยเอ้ยไอ้เหี้ย อันหนึ่งอันหนึ่งปล่อยมือข้างมัน นอนนอนดึงกูทีดึงกูทีดึงกูที ดึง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  ช่วยกูเดี๋ยวเดี๋ยว
ก้า โอ้ย
อ๋อเหี้ยเรือไหลไปโอ้ยกูจะรั่วแล้ว
โอ้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ยมันจับได้ข้างเดียววะ
เออดึงได้ดึงได้อยู่ดึงได้อยู่ครับ ไอ้ช็อกสแลมช็อกสแลม ดึงวันนี้ ชิบหาย ไอ้
เอา
ชิบหายเลยไอ้เหี้ย ไอ้ก้าว
เอา ความหวังอยู่ที่พี่ก้าวเลย
ไอ้ก้าว โอ้ยเดี๋ยวเอาใหม่ไอ้เหี้ยไปเอาเรือก่อนไปเอาเรือก่อน เอาเรือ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 โอ้
ไปถอยหลัง
เอาถอยหลัง
โอ้เหี้ยเลยนี่ไอ้สัตว์โอ้
เอาถอยหลังเลยถอยหลัง
ก้าวอย่า
กูทำไม่เป็น
ก้าวโยนโยนโยน
ทุกอย่างเป็นความของกูกูขอโทษ
เอาละเอาละเอาละ
เลี้ยวเลี้ยวมาเลี้ยวมา
โอเคเลี้ยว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 ซ้ายเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายไม่ใช่ขวา เอา
ไอ้เหี้ย
โอ้ เฮ้ยก้าวมันจะถอยตกเขื่อนเลยเหี้ย
พี่ก้าวพี่ก้าว
เออ
ซ้ายเลี้ยวเลี้ยวซ้าย หักซ้ายเต็มกำลัง
มานี่มานี่เออนั่นแหละเออมา
หักซ้ายเต็มกำลัง
มาเร็วของสุเอกโอ้ย
ถอยถอยถอยเหี้ยอะไร มันมีสองปุ่มปุ่มไปหน้าไปหลังกับปุ่มซ้ายขวา
เดี๋ยว
ก็ลองกดดู
ตกแล้ว
ไอ้เหี้ยแม่งตกเกินเลยเหี้ย
ไอ้เหี้ย ก้าวตกมา
ไปแล้ว
กูตกเกลือแน่เหี้ย
เสียหายนะเพื่อน
ซ้ายหรือขวา
เดี๋ยว
ผมไปไหนวะ
มึงก็ลองกดดูดิ โอ้ยเหี้ยเลยมีเลเซอร์โอ้
โอเค
ตกเขื่อนน่าจะเกิดใหม่นะ
เออมันน่าจะเรือเกิดใหม่นะ ไอ้ก้าวมึงขับตกเขื่อนแม่งเลยจะได้เกิดใหม่
หนึ่งมันไปหน้ากับไปหลังส่วนคันยอนหนึ่งคือซ้ายกับขวา
แต่กูตกไปแล้ว
เหี้ยล่วงไปแล้ว
มาแล้ว
โอ้ยโอ้ยเหี้ยเอาเหี้ยเรือจมไปสัตว์ไม่ทับเรือเอาเหี้ย
ไอ้เหี้ย
โอ้ลุกขึ้นไงอ่ะหนักกว่าเดิมเหี้ย
เฮ้ย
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 เฮ้ยเฮ้ยได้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 
เฮ้ยเอาไว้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  ไปไปไปเฮ้ยเรามาได้เรามาได้ เฮ้ยได้แล้วเว้ยได้เว้ยได้แล้วเว้ยเออดีเรียบร้อยเออ
โอ้ยเหี้ยเลยสัตว์โอ้
พี่ซีชื่อผมพี่ซี
ไปเอาเรือเล็กไปเอาเรือเล็กไปเอาเรือเล็กคนนึง
เอาเดี๋ยวกูดันเรือกูดันเรือได้อยู่ดันเรือได้อยู่
เฮ้ยนวัดเดี๋ยว
ช่วยด้วยช่วยด้วย
เอาไอ้เหี้ยเลยไม่ได้สัตว์
ช่วยด้วย
โอ้หัวมาโอ้หัวมา
ดันเรืออยู่ดันเรืออยู่
ตัวไอ้
เอ้ยสวยสวยสวยปล่อยผมปล่อยแล้วผมปล่อยแล้ว
นี่เหี้ยจับแม่งสองคนเลยสัตว์
ปิ๊ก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 
เอ้ย
ช่วยดึงหน่อย
ดึงกูทีดึงกูที
ดึง
ดึงมาดึงหลังเดี๋ยวมันจะไปดึงหน้าเหี้ยเดี๋ยวหนักกว่าเดิม
นี่นี่มาดึงกูมาดึงกู เฮ้ยติด
อะไรมึงมันติดกำแพง
เฮ้ยได้ได้ละได้ละได้ละจับได้ละตรงนี้เอ้ยติดติดติด
อ๋อติดเหี้ยแล้ววะ
ติดเหี้ยโอ้ยเหี้ยเลยในสัตว์โอ้ยเดี๋ยวเรือเล็กดีกว่า
ปล่อยนะปล่อยนะ
ซีปล่อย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 
ได้ได้ละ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 
เฮ้ยได้
ได้ละได้แล้ว
เออ ไอ้ก้าวมาเอาเรือ โอเคไปเอาเรือเล็กเอาไง
จัดไฟจัดไฟจัดไฟ
โดมาโดมาโดมาคนรอรับอยู่
รอจอดไฟแป๊บ
ไปจ่าเราเป็นกัปตันเรือดีกว่าไหม
ไปเร็วจัดไฟ
เดี๋ยวดันเรือดันเรือ
ดูก่อนว่ายึดอันนี้ได้ป่ะ
ปึ๊บ จับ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 ได้ป่ะ เฮ้ยปึ๊บ
เดี๋ยวผมเป็นกัปตันเรือให้
โอ้ยเฮียเลยในสัตว์โอ้ย
ดึง
ดึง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 
ตึง
yes yes yes
เอาหนึ่งมาหนึ่ง
เจ้า
กูจะเอาเรือเล็กไอ้เหี้ยแต่กูลืมในสัตว์
เอายี่หมายบิ๊กเอาไปไป
จอดเรือผมจอด
หนึ่ง
จอดเรือเป็นอีกเป็น
เออปึ๊บปึ๊บ
โอเคกูปล่อยมือนะปล่อยมือนะ
ไปเลยไปเลยไปเลย
ดึงอยู่ดึงอยู่ดึงอยู่เฮ้ยช่วยดึงหน่อยดิ ติดเหี้ยแล้วมันระบำเหี้ยเลยอ่ะ เฮ้ยช่วยหน่อยข้าพี่เข้ามา
แป๊บนึง มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยดึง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 
ไปมือไปมือไปมือ
ไปไปโอเคเลย
ก้าวมึงล่วงอีกแล้วไอ้สัตว์
มันไม่มีกระจกกูนึกว่าต้องบอกว่ามันมีกระจกโอ้ย
โอ้ยเหี้ยไกลแล้ว
สปอนไม่ได้
ดันเรือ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 ได้อยู่ดันเรือได้อยู่ ดัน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 ได้ดันได้ดันได้เชื่อกูเฮ้ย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 
เย็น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 
เอาเร็วโอ้ย
โอเคโอเคอย่า
พี่จ้าจ้าจ้ามาช่วยช่วยจ้าจ้า
เราจะลง
จ้า
โอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เบรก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 
นะว่าปล่อยมือเราว่าปล่อยมือข้างนี้นะว่า
เลยระวังถอยตกนะระวังถอยตกนะ ไม่น่าขึ้นแล้ว ไอ้เบรก
บายบายทุกคนบายบาย
บายบาย
ไอ้ก้าวขอโทษ
ว่าเรา
ขอโทษ
ว่าขับไป save ข้างหน้าดีกว่าเหี้ยจะได้จบเรื่องเนี้ย
เออเฮียไปเดี๋ยวก้าวเดี๋ยวรอ save รอ save ช่างแม่งเหอะเฮีย
ติดต่อใครเนี่ย
ไกลดิเดี๋ยวกูไป save ให้มึงจะได้เกิดใหม่ โอ้ยเฮีย โอ้เหนื่อยเลยสัตว์
กัปตันจะเลี้ยวทำไมกัปตันไปด้านหน้าดิกัปตัน
เดี๋ยวไปไหน
เราต้องลงตรงเกาะตรงนู้นนะวะ
ไหนไปไหนเกาะไหนเนี่ย
หรือตรงมาเทียบท่าเรือวะ
เดี๋ยวกูไปต้นหัวเรือฮะเดี๋ยวกูไปต้นเรือหัวเรือฮะมาอัดสเกลอยู่ไม่โว้ ทับท่าเทียบท่าเรือท่าไปตรงเครน ไป หักขวาเล็กน้อยหักขวาเล็กน้อยหักขวาเล็กน้อยมีจุดกีดขวาง
หักขวา
โอเค เออ
เอาเกมที่จมน้ำตายเลยเหรอ
ได้ดิเฮียตายรัวๆเลยสัตว์
หักซ้าย
เฮ้ย save แล้ว save แล้ว save แล้ว
save แล้ว
ก้าวมาตายตัวตายไป
จมน้ำเลยดีกว่าซีเพื่อน
จำได้เหรอ
พี่มิก
เฮ้ยได้ไม่มีปัญหาอะไรไม่มีปัญหาอะไรปีนได้สบาย
แค่นี้พอ
ชนแม่งเลย
ชนแม่งเลย
ไป
ไป
เรื่องไอ้เหี้ย
โอเคพวกมึงก่อนจะไปกันมารวมตัวกันตรงนี้ก่อนกูอยากรู้ว่าแต่ละคนเป็นอวตารอะไรแม่กูงง
รถไฟ
หนึ่งใกล้จะเรียบเนี่ย
ฮึบ